ใครผมร่วง ผมบาง หัวล้าน ดูคลิปนี้แล้วขนหัวลุกแน่ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณหมออะตอมนะครับสำหรับวันนี้อยู่ในช่วง
สาระแน่ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันเรื่อง พี อาร์ พี Youthful ไปแล้วนะครับ หรือดูดเลือดมาทำสวยให้หน้าเด็กเป็นอมตะนะครับ ในคลิปนี้คุณหมอก็จะมีเรื่องใหม่ในการนำเสนอก็คือ พี อาร์ พี มารักษารากผมนั่นเองนะครับ เราเรียกโปรแกรมนี้ว่า พี อาร์ พี Revive Hair นะครับ จะช่วยฟื้นฟูให้ผมเนี่ยหนาขึ้น ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผม และที่สำคัญเสริมสร้างรากผมให้แข็งแรงขึ้นด้วยก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักวงจรชีวิตของเส้นผมกัน โดยทั่วไปวงจรชีวิตของเส้นผมเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกันนะครับ ระยะที่ หนึ่ง ระยะเจริญหรือ anagen นะครับ ปกติเนี่ยเส้นผมบนหนังศีรษะของเราเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในระยะนี้ถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยที่ระยะนี้จะมีต่อมเส้นผมหรือต่อมรากผมตัวนี้ครับ มันจะเจริญเส้นผมออกมาจากต่อมยาวขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งระยะนี้ใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด ปีด้วยกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอายุเยอะขึ้น ระยะนี้ก็จะหดสั้นลงนะครับ ระยะที่สองก็คือ catagen ช่วงนี้เนี่ยเป็นระยะเวลาสั้นๆที่ปลายรากผมจะเลื่อนตัวสู่ชั้นผิวหนังนะครับ เส้นผมเนี่ยจะเจริญช้าลงและค่อยๆหยุดการเจริญเติบโตจำนวนเส้นผมระยะนี้จะมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของจำนวนเส้นผมทั้งหมดบนหนังศีรษะ โดยแต่ละเส้นจะอยู่ในระยะนี้เพียงแค่ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้น แล้วจะเข้าสู่ระยะถัดไปก็คือระยะพักนะครับสามนะครับระยะพักนะครับหรือระยะสุดท้ายเทโลเจน รากผมระยะนี้เป็นเซลล์ที่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ เส้นผมจะค่อยๆเคลื่อนมาอยู่บนผิวๆของผิวหนังของศีรษะเลยนะครับ เพื่อรอให้เส้นผมใหม่ที่อยู่ในระยะเจริญเนี่ยมาดันเกิดขึ้นใหม่แล้วก็มาดันเส้นผมในระยะนี้ให้หลุดร่วงออกไป และแต่ละเส้นจะอยู่ในระยะนี้ประมาณเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้น โดยปกติเส้นผมของเราเนี่ยจะร่วงอยู่แล้วนะครับทุกวันวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยจะร่วงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเส้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราผมร่วงมากกว่าหนึ่งร้อยเส้นแสดงว่าน่าจะเกิดภาวะผมร่วงแล้วนะครับ เมื่อเรารู้จักวงจรเส้นผมกันแล้วนะครับ งั้นมาเช็คกันหน่อยดีไหมว่าตอนนี้เราอยู่เลเวลไหนกันแล้ว ใครอยู่เลเวลสองเลเวลสามรีบมาเลยนะครับ มาตอนนี้ยังทัน มาทำ พี อาร์ พี Revive Hair กัน พี อาร์ พี Revive Hair นะครับ เป็นการดูดเลือดของคนไข้มาใส่ Y-tube คล้ายๆกับเทคนิคก่อนหน้านี้ที่คุณหมอเคยนำเสนอไปคือที่หน้านะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นปั่นแยกเกล็ดเลือดออกมานะครับ เราจะได้เกล็ดเลือดที่เข้มข้นมาก เกล็ดเลือดตัวนี้แหละ เราก็จะใช้เทคนิคทอร์นาโดในการแยกเอาส่วนที่เข้มข้นที่สุดของเกล็ดเลือดไปอีกนะฮะ มาฉีดเข้าบริเวณที่มีปัญหาของเส้นผมนะครับรวมไปถึงฉีดกระจายทั่วๆหนังศีรษะเลย แต่ด้วยความพิเศษของ Atomclinic เรายังมีการฉายแสงควบคู่ไปอีกด้วย ซึ่งการฉายแสงสามารถรักษาให้ผม และบำรุงลึกถึงรากผมได้อีกด้วยนะครับ หนังศีรษะของเราและรากผมของเราจะได้แข็งแรงขึ้น และเห็นผลลัพธ์ในการรักษาได้ยิ่งขึ้นไป กระตุ้นการสร้างใหม่ของรากผม ช่วยซ่อมแซมรากผม ชะลอการหลุดร่วง ช่วยทำให้เส้นผมใหญ่ขึ้น ช่วยป้องกันผมบางจากกรรมพันธุ์และการขาดวิตามิน เส้นผมแข็งแรงมากขึ้น ผมดูหนาขึ้น แนะนำให้เข้ารับบริการเดือนละหนึ่งครั้ง ติดต่อกัน สาม ครั้งนะครับ รวมถึงรับบริการควบคู่กับการฉายแสงอาทิตย์ละครั้งนะครับนอกจากนั้นแนะนำให้ใช้ยาและผลิตภัณฑ์เซรั่มที่คุณหมอจัดไว้ให้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อผลและประสิทธิภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าเข้ารับบริการตามที่หมอแนะนำก็เตรียมขนหัวลุกกันได้เลย เหมือนผีหลอกเลยอะ